ตอนนี้เราอยู่คนเดียวอ่ะ เหงามากเลยอ่ะ มาเป็นเพื่อนหน่อยดิ เร็วๆนะ
ไม่รู้อ่ะ เอา
ลองดู
ขอดู
โอ้ย
ไอ้กูร้องก่อน ให้กูขึ้นก่อนถ่ายมาแล้วก็กลางแล้วก็ช่วยเลย ร้องไม่ค่อยเป็นนะอยากร้อง
ฉันจะช่วยอะไร จะช่วยยังไงหรือเธอ เพราะเขาไม่ว่างเพื่อเธอ
เออจะไออ่ะ
ก็เลยต้องโทรมาหา เธอมองว่าฉันจะเซ็งเมื่อเขาไม่ว่างสักสัปดาห์ โอ๊ย ฉัน เขาช่วยยังไง อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าจะคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีง่ายคลายความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ผิดเบอร์
นี่นิวเนี่ยจะเป็นจิ๋ว
เห็นฉันว่ามีแต่โสดก็ไม่มีคนข้างกาย เห็นฉันเป็นตัวอะไร ที่มีให้เธอแก้เหงา ฟังเธอพูดพร่ำบรรยายอีกครั้งหนึ่งที่มีแต่เขา เธอจะหวังมีคนอย่างฉัน ในการได้ไหม อย่าเอาความ
แฟนใหม่มาด้วยอะ ทำตัวไม่ถูกเลยอะ อึดอัดมากเลยก้อย
ไฟนี่ไม่ดังเลยว่ะ
ดูเขารักกันมากเลยอะ
นิว หันมา
ไม่รู้จะมาทำไม
หันมา
ยังไงก้อยรีบมานะ
จะเป็นนิวจิ๋ว
นิวค่ะ
ยังไงจะรอนะก้อย
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าจะคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีง่ายใครความเหงาใคร No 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 บอกฉันง่ายๆได้แค่เธอโทร ผิดเบอร์
ถ่ายเอาแบบสวยๆนะ
อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าจะคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีง่ายใครความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆแค่เธอโทรผิดเบอร์ No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทรผิดเบอร์
ขอบคุณนะคะที่ติดตามผลงานของพวกเรานะคะ หันมา หันมาเร็ว เฮ้ยอย่าเพิ่งหันมาก่อนจะพูดใส่กล้อง เทปผีซีดีเถื่อนนะคะ เจอกันที่บ้านหม้อค่ะ
เอาความ